คนเกิดวันอาทิตย์นะครับสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะมาดูลักษณะแรกนะครับ นิสัยของคนลักษณะแรกเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นช้อปปิ้งนะอืมเขาเป็นคนที่ รักสนุกเออทำอะไรก็มีความสุขในแบบที่ตัวเองอยากจะเป็นนะไม่ค่อยได้อะไรกับใครมากนักนะเออเขาก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะจะซื้ออะไรก็ซื้อจะทำอะไรก็ทำนะคนรอบข้างว่าอะไรก็ไม่ค่อยฟังเป็นคนที่เหมือนแบบเชื่อในในความคิดตัวเองเสมอนะเออตัวเองถูกเสมอนะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ก็ได้ด้วยตัวเองนะเป็นคนที่แบบผ่านอะไรมาเยอะผ่านความทุกข์มาเยอะผ่านการถูกหักหลังมาเยอะเขาจึงเหมือนแบบเชื่อตัวเองมากกว่าสิ่งที่เอ่อจะไปเชื่อใครหรือใครบอกให้เขาทำอะไรเขาก็ไม่ค่อยได้ทำมากนักนะครับแล้วทัศนคติล่ะ ไพ่ขึ้นเป็นฟังเพลงนะครับในเรื่องของความรักเขาก็อยากจะได้ความรักที่มันไม่ต้องหวือหวาหรือได้ความรักคนที่เข้าใจมากกว่าไม่ต้องให้ใครมาเข้าใจเขาแต่ก็ขอให้คนที่เขาเข้าใจคนที่เขารักนั่นแหละนะครับก็อยากจะทุ่มเทในความรักทุ่มเทในทุกๆความสัมพันธ์ที่เข้ามานะครับแต่ก็กว่าจะเปิดใจได้คนนี้ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะเพราะว่าเขาค่อนข้างจะเก็บตัวเขาค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากเหมือนกันแต่พอได้เปิดใจใครแล้วเนี่ยก็เต็มที่กับความรักเหมือนกันนะครับดูซิว่าเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะคือไพ่ขึ้นเป็นการที่คือเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากที่จะไปอะไรกับใครมากนักนะคือถามว่าพูดคุยได้ไหมก็พูดคุยได้แหละเพราะถ้าดูในบริบทตัวเขาเองเนี่ยคือเขาค่อนข้างจะเก็บตัวค่อนข้างจะไม่ค่อยอยากจะพูดอยากจะคุยกับใครมากนักเท่าไหร่แต่ก็ถามว่าพูดคุยได้ไหมก็ได้นะเออมันก็เป็นเรื่องการที่ก็พูดตามหน้าที่ไปนะก็สนุกได้ยิ้มได้เออไปสร้างความสุขได้แต่ก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากมีพื้นที่ของตัวเองมากกว่านะครับ แล้วดูซิว่าอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าเท่ากับคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ สำหรับลักษณะหนึ่งนะครับก็จบไปแล้วเรามาดูลักษณะที่สองกันต่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไร นิสัยของลักษณะที่สองเป็นอย่างไรนะครับดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นมนต์ดำนะครับโหเขาไม่ใช่เป็นคนเล่นของนะเออเขาไม่ใช่เป็นคนทำมนต์ดำนะดูน่ากลัวเนาะเออคือนิสัยของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่จริงจังนะเออเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยก็ต้องสำเร็จทำเป็นคนทำอะไรต้องมีความมุ่งมั่นนะเป็นคนตั้งใจนะเวลาคนมองเขาเขาบวกแต่ดูแบบว่าขยันขันแข็งทำงานหามรุ่งหามค่ำนะถ้าเอ่อถ้าเป็นแบบว่าเป็นนักเรียนนักศึกษานี่เขาเป็นคนแบบชอบอ่านหนังสือนะเออหนังสือนี่แบบกองบนโต๊ะเนี่ยหลายๆเล่มเลยแบบนั้นเลยนะครับจะเป็นคนจริงจังมากนะ แล้วทัศนคติล่ะ ทัศนคตินะครับไพ่ขึ้นคิดการใหญ่นะคือค่อนข้างจะวางแผนชีวิตในเรื่องของความรักค่อนข้างเป็นขั้นเป็นตอนนะเป็นคนที่อยากจะให้คนที่เขารักคนที่เขาชอบเนี่ยก็อยากเป็นคนที่คิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะวางแผนชีวิตเหมือนกันแล้วก็เหมือนเวลาคุยอะไรมันก็ไปในทางเดียวกันนะไม่มีอะไรที่มาขัดมาขวางนะคิดในทางเดียวกันสำเร็จก็สำเร็จด้วยกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วมาดูซิว่าแล้วเขาเป็นคน introvert extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน extrovert นะจริงๆเขาก็ถึงแม้จะเป็นคนจริงจังเนี่ยแต่ก็ชอบเข้าสังคมเหมือนกันเอออยากจะสร้างปฏิสัมพันธ์สร้าง connection กับคนนั้นคนนู้นคนนี้ชอบพูดชอบคุยไปเอ่อไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามก็อยากจะมีเพื่อนมีคนติดตัวไปด้วยนะไม่อยากไปทำอะไรคนเดียวนะถึงแม้จริงจังไงก็ตามเนี่ยก็ไม่อยากให้ใครทิ้งนะเอออยากจะอยู่กับคนหลากหลายคนนะครับ แล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าเท่ากับคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ จบไปแล้วสำหรับลักษณะที่สองนะครับมาดูลักษณะที่สามกันต่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไร นิสัยของลักษณะที่สามเป็นอย่างไรเดี๋ยวดูซิ โอ้ไพ่กระเด็นเลยนะนี่ไพ่ขึ้นฟังเสียงหัวใจนะครับคนคนนี้เป็นคนเอาใจใส่นะคนรอบข้างชอบช่วยเหลือนะเป็นคนจิตใจดีนะเอาเอาใจผู้อื่นนะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นศัตรูก็ตามนะเขาก็ ก็เต็มที่นะเออเขาไม่ใช่ว่าเขาเกลียดโกรธใครง่ายๆนะเขาไม่ค่อยโกรธเกลียดใครหรอกยิ่งศัตรูเขาก็ให้อภัยได้เออใครทำร้ายเขาเขาก็พร้อมให้อภัยทุกๆเรื่องเลยแหละนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของการที่ไม่ว่าใครก็ตามอยู่ใกล้เขาเนี่ยเหมือนได้รับความสุขไปกับเขาได้รับความ ยิ้มแย้มแจ่มใสที่เขาส่งไปให้นั่นเองนะครับ ทัศนคติล่ะ ไพ่ขึ้นสังสรรค์เออเขาอยากมีความรักที่มีความสนุกมีความสุขนั่นแหละนะคือเอาง่ายๆคือความรักเขาก็เหมือนแบบ อยากให้คนคนนั้นนะเป็นคนช่างพูดเออคนคนนั้นเป็นคนช่างเจรจานะอยากเจอคนที่ชวนเขาคุยชวนเขาพูดบ้างนะอยากจะมีคน เหมือนปฏิสัมพันธ์พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ได้เปลี่ยนความรู้สึกพูดกันด้วยความแบบเปิดเผยนะไม่อยากจะให้ใครมีความลับกับเขาเอออยากมีความรักที่มันจริงใจจริงจังต่อกันไม่เจ้าชู้นะแต่เขาก็เต็มที่นะเออจริงแล้วเขาเต็มที่เต็มที่แหละแต่ว่าในเรื่องของความกลัวมันก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วเขาเป็นคน introvert extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน extrovert นะนะเขาชอบเข้าหาชอบช่วยเหลือคนอื่นนะอยากจะให้คนรอบข้างมีความสุขไม่ว่าจะทำด้วยวิธีการใดก็ตามก็อยากให้ทุกๆคนมีความสุขนะครับอายุล่ะ มากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าๆกับคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนต่างประเทศนะครับ จบไปแล้วทั้งสามลักษณะนะครับเดี๋ยวมาดูลัก เดี๋ยวมาดูในเรื่องของสถานที่กันบ้างนะครับจะเจอทั้งสามลักษณะเนี้ยที่ไหนได้บ้าง มาดูสำหรับสถานที่แรกนะครับ ไพ่ขึ้นรับจ้างนะครับมีโอกาสเจอคนคนนี้นะครับจากสถานที่ทำงานนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของนอกสถานที่มากกว่านะในเรื่องของการไปดีลงานในเรื่องของการทำงานนอกสถานที่มีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวเนี่ยจะได้พบเจอคนคนนี้นะครับแล้วก็ได้มีการแลกคอนแทคกันมีการปฏิสัมพันธ์ทำงานร่วมกันและทำให้มันบังเกิดความรักนั่นเองนะครับ สถานที่ที่สองนะครับไพ่ขึ้นเสริมสวยนะครับคนคนนี้นะได้พบได้เจอตาม สถานที่เกี่ยวกับของสวยของงามสถานที่ในเรื่องของการแต่งสวยแต่งหล่อนะไม่ว่าจะเป็นร้านทำผมตัดเล็บร้าน เกี่ยวกับขายเครื่องสำอางน้ำหอมนะหรือแบรนด์สินค้าต่างๆเสื้อผ้าต่างๆไปช้อปปิ้งต่างๆเนี่ยมีโอกาสนะครับเจอคนคนนี้ได้ด้วยเช่นกัน สถานที่ที่สามนะครับไพ่ขึ้นติวเตอร์นะครับเจอคนคนนี้นะจากการที่คุณอ่าถ้าในห้องช่วงนี้คุณได้มีการไปเรียนเสริมเออไปศึกษาเพิ่มเติมนะอันนี้ไม่จำเป็นต้องต้องเป็นคนที่เรียนเสมอไปนะจะเป็นคนที่เรียนก็มีโอกาสเจอสถานที่ศึกษาเหมือนกันแต่ถ้าคุณยังทำงานอยู่แล้วมีการไปหาความรู้เพิ่มเติมการให้ความรู้การฝึกคำพูดเอ่อการฝึกในเรื่องของการใช้ชีวิตเรียนอะไรก็ได้นะได้พบเจอคนคนนี้นะครับจากการที่เขาเป็นคนที่ไปเรียนกับคุณนั่นแหละหรือเป็นคนที่สอนก็ได้เช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่ต้องระวังนะครับดูซิว่าเป็นอย่างไร ลักษณะที่ต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นคว้าชัยนะครับอืมคนคนนี้นะเหมือนมาพร้อมกับ เขาคนนี้นะก็มีโอกาสที่คุณรู้จักดีอยู่แล้วหรือว่าทำงานในสถานที่ทำงานเดียวกับคุณนะเคยที่จะร่วมงานกันนะแล้วมันเกิดเอ่อการพูดการคุยกันนะมันเหมือนทำให้ใจคุณเนี่ยรู้สึกแบบเฮ้ยเขาคิดอย่างไรคุณกันแน่นะทำไมวงช่วงนี้นะมาเจอบ่อยมาคุยกันบ่อยนะจิตใจคุณก็เริ่มอ่อนไหวกับคนคนนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะแล้วยังไงต่อดูสิเนี่ยทำให้คุณรู้สึกแบบเอ๊ะจะยังไงดีเขาชอบไม่ชอบแต่จริงๆแล้วถ้าดูเนี่ยมันมาแต่เรื่องงานนะมีแต่สิ่งที่คุณคิดเอาเองมากกว่าเห็นไหมมันเป็นเรื่องความคิดที่คุณคิดคาดหวังไปก่อนแล้วว่าเอ้ยคนคนนี้ต้องจริงจังแน่เลยคนคนนี้มารักแน่นอนเลยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าได้ไปถามไปคุยเนี่ยก็มีโอกาสแห้วเหมือนกันต้องระวังให้ดีต้องเอาไว้ชัดก่อนนะเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นคิดข้างเดียวนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ